เรียกเขาเปิดประตูให้โบดิ เรียกด้วย
โบ อาโมมา
โบเข้ามาเร็ว
อาโมเร็ว
โบเข้ามา
นี่ได้นะโบ
อุ้ย อุ้ย รุ่นใหญ่เข้ามาแล้ว
โบไม่เอามา ไม่เอามา
โบไม่เข้าแล้วเจเข้ามาแทนแล้วเนี่ย เจชี้ไม่ได้เรียกนะออกไปเลย เจไป เจตรงลงไหม เรียกโบเข้ามา
โบเข้ามา
ไล่เจออกไป
เรียกไป
เออเรียกโบเข้ามา
อาเจ้าไป
เออไทเกอร์ออกไป
อา
โบเข้ามา
มามา
ส้มโบ
โบไม่เข้า
ไม่เข้าปิดเลย เย่ปิดแล้วตบมือตัวเองด้วย เรียกเข้ามาเร็ว เปิดประตูเร็วเปิดประตูให้
ไอ้ดู
เรียกเข้ามา
อามา อาโมอามา
เออ โบเข้ามาเร็ว
มาโมมาแล้ว
ไม่เข้าปิดประตูไปเลยบอกว่าไม่ต้องเข้าเลยนะ
ไม่เอามา
ไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้า
ไม่เอานะ